โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเลยนะครับผม พบกับ Asextcatgamer ครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ว่า โอ้โห สุโคยมากครับ ไม่ใช่เซิร์ฟคอโลนะครับผม แต่ว่าเป็นเซิร์ฟที่สนุกมากครับ โอเคครับ มันกดแล้วไม่ไปครับ อ๋อ นะครับผม โอเคครับ เซิร์ฟนี้ครับ เป็นเซิร์ฟของคุณ เดี๋ยวผมไปดูผู้เซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ ผู้เปิดเซิร์ฟคือคุณ Google GH ชื่อนิวนะครับ แอดมินคือคุณเจมส์นะครับ แล้วก็โคเนอร์เนี่ยก็คือคุณนิก ยูทูบเบอร์นี่คือคุณหมวยนะครับ หมวย หมวยคอนหมวย ไม่ใช่ ไม่ต้องผวนนะครับ โอเคนะครับผม เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ออกแนวแบบว่ามินิเกมนะครับผม อันนี้ผมไปดูทีละอย่างเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ถ้าจะเป็นส่วนวาร์ปนะครับผม ตรงนี้ก็มี 1 ปะทะ 1 ด้วยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกกฎนะครับ อันนั้นเป็นรายชื่อแอดมินนะครับ ส่วนตรงนี้ครับคือ Kill PVP นะ น่าจะเป็นต่อสู้กันนะครับ อันนี้คือ Bro PVP นะ ซึ่งเป็นสงครามธนูมั้งนะครับ โอเคครับเนี่ย พอเข้ามาปุ๊บนี้ครับ มันจะแบบให้กดใช่ไหม กดไปนะครับ กดปุ๊บ กดตรงป้ายนะครับ กดตรงป้าย เราจะได้ของนะครับ นี่ครับ เต็มตัว โอเคนะครับ วิธีการเล่นก็เข้าไปข้างในครับ ผมว่าไปสนามครับ และนี่คือสนามของเรานะครับผม ซึ่งมันมากครับ ผมขอบอกเลยครับ แถม Golden Apple ให้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากครับ โอเคนะครับผม ชอบคลิปนี้กดไลค์ ชอบผมไม่ สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ผมจะทิ้ง IP ไว้ให้นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะครับ